มีหลังคาเดี๋ยวไปดู
นี่เคไลออนค่ะ ตัวนี้เคไลออนนะคะ สามล้อเคไลออนเป็นสามล้อแบรนด์ที่ขี่ดีมากนะคะขี่ดีนุชบอกเลยว่า
โอ้โห
ขี่แรงแต่นิ่ม
แรง
แรงแต่นิ่มแนะนำเลยค่ะ
แรง ไม่กระชากนะ
ใช่แรงแต่นิ่มค่ะเป็นเคไลออนนะคะเคไลออนนุชนะคะ
อืม นะครับ
ก็จะมีตัวเล็กสุดตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวกลางแล้วก็จะมีตัวใหญ่เดี๋ยวจะ
ครับ อืม
รีวิวให้ทีละตัวนะคะตัวนี้นะ
ครับผม อันนี้เป็นอันนี้ก็เบาะสไลด์เหมือนกันนะครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เลื่อนนะคะนิ่มมากเลย แล้วก็นี่เป็นเหล็กด้วยนะคะ เนี่ยถ้าเป็นผ้าหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าดึงเงี้ยมันก็ขาดได้นะ แต่นี่เป็นเหล็กนี่ค่ะ
อืม อันนี้เป็นเหล็กเลยนะครับ
นี่แล้วก็ใส่ของได้นะคะ แล้วก็นี่ เนี่ย
นี่
แรงแต่นิ่มนะคะ หน้าจอก็สวยงามค่ะ นี่แล้วก็แฮนด์ก็สวยนะคะ นี่
แฮนด์สวย
หรูดูดีมีระดับค่ะแฮนด์เขาก็สวยค่ะเคไลออนจะเป็นแบรนด์ที่
แฮนด์
ขายแล้วปัญหาน้อยแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาจะทำออกมาได้
อืม
สวยลงตัว แล้วก็ตัวนี้มอเตอร์1,000
อืม
วัตต์เลยนะคะมอเตอร์ 1,000 วัตต์ขี่แรงค่ะ
ครับผม
แต่เวลาขี่นิ่มค่ะ
นิ่มนะครับนี่
ขี่แรงแต่เวลาขี่นิ่มยังไงเนาะขี่แรงแต่ขี่นิ่มเนี่ยต้องมาลองนะต้องมาลอง
คือต้องมาลองนะครับต้องมาลองนะครับอันนี้ตัวใหม่นะเจ๊
ต้องมาลองค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ แล้วอีกอย่างออกตัวก็จะมี park ด้วยนะคะ ก็คือเวลานั้นลูกค้ามันมีกำเบรกก่อนค่ะ
อ๋อ คือ
แล้วก็อย่างนี้ค่ะ นี่แล้วก็อย่างนี้ค่ะ
ครับ
เห็นไหมแรงแต่นิ่มเห็นไหม
อืม
แต่แรงนะคะนุชบอกเลยแล้วก็ตัวนี้มีบอกโวลต์ด้วยนะคะ
ครับ
บอกโวลต์ รถที่บอกโวลต์เนี่ยข้อดีคือ เรารู้ว่าแบตมีมากน้อยแค่ไหนนะคะเช่นว่ารถคันนี้กิน
อ๋อ
48 โวลต์
ครับ
ต้องมากกว่า 48 โวลต์ถึงจะพาเราไปไหนได้ ต้องมากกว่า
อืม
48 โวลต์ เพราะเขากิน 48 ถ้าต่ำกว่า
ครับ
48 โวลต์ เช่น 47 โวลต์เนี่ย บอกเลยว่าจะหมดแล้วค่ะ จะหมดแล้วนะคะ
อืม นะครับอันนี้คือข้อดีนะครับข้อดี
ค่ะใช่ค่ะ แรงแต่นิ่มค่ะ เดี๋ยวนุชขี่วนให้ดูรอบนึงนะคะ
อ๋อได้ครับ
นี่ค่ะ นี่ขี่ ยกตัวอย่างการออกตัวนะคะ เนี่ยค่ะกำเบรกแล้วก็ไปเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยแรงนะ
ต้อง กำเบรกก่อนนะครับ โหแรงฉิวเลยนะครับ
อ้าว
<laughs> เอาถอยหลังมาเจนุช นี่นะครับเจนุชแรงมากนะ
เนี่ยค่ะ แรงแต่นิ่มค่ะแรงแต่นิ่ม
แรงแต่นิ่มมากนะ
วิ่งไม่ทันนุชหรอก <laughs> นี่ค่ะ
โอ้โหฉิวนะครับนี่
ใช่
ถอยหลังนะครับ
ขี่ดีค่ะ
เนี่ยนะครับรูปทรงโฉบเฉี่ยวนะครับมี
ใช่ค่ะ
ด้านหลังก็มีกล่องใส่ของให้ด้วยนะเจ๊
ใช่ค่ะ ใช่ ขี่ดีเลยค่ะตัวนี้ เคไลออนโฉมใหม่ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าโฉมเก่านุชมาก็ขายดีค่ะแต่ตัวนี้เป็นโฉมใหม่แล้ว
ตัวนี้ราคายังไงเจ๊
ราคา 19,900 ค่ะ
อ๋อนะครับนะ
19,900 แต่เวลานั้นก็ 20,000 บริษัทให้ขายนะคะ
ครับ
21,500 รวมส่งค่ะ
นะครับ
21,500 รวมส่งนะคะ
ครับผมรวมส่งนะครับ 20,000
แต่ถ้าเอากลับเองก็มาคุยกันได้นะคะ
ครับผม
แล้วก็ เคไลออนตัวต่อไปนะคะเพราะเราไม่เคยรีวิวเคไลออนเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ตัวต่อไปค่ะถ้าเป็นเคไลออนนะคะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อนี่เคไลออนนะครับ
ใช่ค่ะงานดีมากสวยมากเนี้ยบมากค่ะนี่ค่ะ
สวยหรู
เป็นสามล้อเบาะสไลด์จากโรงงานเหมือนกันนะคะสามล้อเบาะสไลด์จากโรงงานนะคะ
ครับผม เดี๋ยวผมถ่ายไกลๆนิดนึง
ราคา 20,000 กว่าบาทนะคะเดี๋ยวนุชจะสไลด์ให้ดูนะคะ
ครับ
นี่ค่ะเนี่ยมีที่ใส่ของนะคะตัวนี้ถ้าเราจะขี่คนเดียวสามารถสไลด์เข้าได้นะคะโดยกดตรงนี้นะคะนี่
อืมเออ
นี้เลยค่ะงานเนี้ยบค่ะเคไลออนบอกเลยว่างานเนี้ยบสไลด์ง่ายขี่ดีนี่ค่ะ นี่เปิดไฟ นี่ค่ะบีบหน่อยเนี่ยมันจะขึ้น P ก่อนนะคะเราก็ต้องบีบก่อนเนาะแล้วก็บิดนะคะ
อืม
นี่อย่างนี้ค่ะเห็นไหม
อืม
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ออกตัวดี
งานดีค่ะตัวนี้เรียกว่าเมกานะคะเมกา
เมกานะครับ
ค่ะ ราคา 26,900 ยังไม่รวมส่งนะคะเนี่ยงานดีเลยค่ะสวยเลยนี่ นี่ค่ะ
โหรูปทรงสวยมากเจ๊
สวยค่ะงานละเอียดค่ะ
งานละเอียดมากครับของไลออนนะครับ
งานเขาเนี้ยบละเอียดสวยงามค่ะ
มีกระจกมองหน้ามองกระจกมองหลังนะครับ
เนี่ย จ้ะ ใช่ ค่ะเดี๋ยวนุชเปิดไฟให้ดูค่ะ
เดี๋ยวเปิดไฟนิดนึงเจ๊
ถ้าเป็นเคไลออนยังไม่ได้เปิดเนาะ
เป็นเคไลออนตัวใหม่
มีแบบเป็นไฟนะอย่างนี้แล้วก็ไฟหรี่แล้วก็มีไฟสูงไฟต่ำนะคะ มีไฟใหญ่แล้วก็ไฟหรี่ค่ะไฟหรี่
นี่นะครับมีไฟ โอ้โหไฟสวยเลยเจ๊
นี่ไฟหรี่ค่ะนี่ แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำ
ครับนี่
งานละเอียดค่ะงานดีค่ะถ้าลูกค้าอยากได้รถที่ขี่ดีๆขี่นิ่มๆนะคะ ขี่ดีขี่นิ่มก็แนะขี่ดีขี่นิ่มแล้วก็ เอาง่ายๆว่าคุณภาพดีก็แนะนำเป็น
งานสวยด้วยนะเจ๊นะ
งานค่ะเมกาตัวนี้นะคะ
ครับของ เมกาและของ
สวย
เคไลออนนะครับ
สไลด์ก็
คล่องตัวดีนะ
ดีเลยค่ะอันนี้เป็นพี่ใหญ่ของเขานะคะ
อ๋ออันนี้พี่ใหญ่นะ
เคไลออนเหมือนกัน
อันนี้ก็มีคนถามเยอะนะเจมีคนถามเยอะมีคนถามถึงเยอะเลยคันใหญ่
พี่ใหญ่เคไลออน ฮะ ขายดีค่ะขายดีเลยเพราะอะไรเป็นต่างกับเมื่อกี้ยังไงเนาะตัวนี้เป็นสามล้อสองตอนค่ะ
คันใหญ่ อืม
เนี่ยสามล้อสองตอนสองตอนก็คือข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยนั่งได้สองผู้ใหญ่เลยค่ะ สองผู้ใหญ่
อืม
สองผู้ใหญ่หนึ่งเด็กเนี้ย
สามารถนั่งได้เนาะนั่งบรรทุกได้หลายคนนะ
ใช่ค่ะนั่ง ใช่ค่ะ
เนี่ยเลย
แล้วก็ข้างหน้านี่ค่ะ
เออ
นี่ค่ะ อันนี้เป็น3 ล้อ 2 ตอนค่ะ
ครับ
ข้างหลังนี่ก็แปลงเป็นกระบะได้นะคะ
อ๋อก็คือปรับเป็นกระบะได้นะ
ซึ่ง ใช่ค่ะ ปรับเป็นกระบะได้รถก็จะมีสองแบรนด์นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีสองแบรนด์ก็เวลาทักมานะคะ ก็จะมีเคไลออนมีโซลอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
แต่ขี่ดีทั้งคู่นะคะงานดีค่ะ
ครับผม
เนี่ยข้างหลังก็จะมีตะแกรงอีกทีหนึ่งค่ะ
นี่มีที่ใส่ของด้านหลังนะครับ
ข้างหลังก็มีตะแกรงใช่ค่ะ
อันนี้รูปทรงใหญ่มากนะ
เนี่ย
อันนี้คือพี่ใหญ่ของเคไลออนใช่ไหม
พี่ใหญ่ของเคไลออนเขาค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เรา ก็เล็กสุดก็เป็น3 ล้อเบาะสไลด์ไม่มีหลังคา
ครับ
ถัดมาก็เป็น3 ล้อเบาะสไลด์มีหลังคา
อืม
ถัดมาก็เป็น3 ล้อ 2 ตอนมีหลังคาค่ะ
ครับผมอันนี้สองตอนนะครับใหญ่มากนะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะเจ๊นะ เดี๋ยวดูไฟข้างหน้านะครับ
เนี่ยค่ะ ไฟค่ะสวย ไฟสวยค่ะ
ไฟหน้า โอ้ไฟ
มีไฟสูงมีไฟต่ำไฟด้านหลังก็สวยนะคะ
เดี๋ยวผมเก็บรูปนิดนึงเจ๊
ด้านหลังก็สวยค่ะ
เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ
ด้านหลังก็สวย
นี่
อันนี้ขนาดเรานำเสนอแต่รุ่นแต่ของใหม่ๆของที่ร้านนะคะ
<laughs>
ยังไม่หมดเลยค่ะยังไม่หมด
ของเก่าๆนี่ยังเยอะเลยนะ
<laughs> ไม่ใช่ของเก่าๆค่ะ
<laughs> ของ
ของที่แบบว่า
รีวิวไปแล้ว
ที่ร้านจะไม่มีของเก่าค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ขายไวเนาะ
เออ อ๋อขายไวออกไว
ขายไวขายแบบหมุนเวียนไวแต่คำว่าของเดิมๆใช้
อืม อืม
ของเดิมๆเนี่ยที่เราเคยรีวิวไปแล้วก็มีนะคะ
อืมครับผมครับ บางคนไปดูคลิปตั้งแต่แรกๆก็มีนะ
อย่างคนเมื่อกี้อะค่ะ ที่เขามาหาจักรยานบรรทุกได้อะค่ะ
ใช่
ตัวนั้นขายดีมากก็หมดเลย
อ๋อ อันนั้นรีวิวไปนานมากแล้ว
พี่คนเมื่อกี้มาหาจักรยานบรรทุกจะบอกเนี่ยเอาภาพมาให้ดูตัวนั้นตะแกรงหน้าใหญ่มากค่ะ
อ๋อ
มันก็เลยเรียกว่าจักรยานบรรทุก
อืมอืม
เพราะว่า
อ๋อครับ
เขาบรรทุกของได้เยอะค่ะ
อ๋อครับผมครับ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ
นะ ใช่ค่ะทีนี้
แล้วมีอีกส่วนหนึ่งไหมเจ๊
เราก็จะรีวิวเป็น3 ล้อ 2 ตอนเล็กกว่าคันนี้หน่อยนะคะเป็นตัวนี้ค่ะ
อืมครับผม
เป็นแบรนด์ลัคกี้นะคะ ตัวนี้ลัคกี้ค่ะนี่
ตัวนี้จะเล็กเล็กลงมาหน่อยนึง
เนี่ยค่ะ จะเล็กกระทัดรัด
แต่ก็เป็นสองตอนเหมือนกันนะครับนะ
2 ตอนเหมือนกันบางคนไม่อยากได้ใหญ่ๆค่ะ
นี่ก็น่ารักนะผมว่านะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยน่ารักรูปทรงสวยงาม
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะน่ารักรูปทรงสวยงามเล็กกระทัดรัดกว่าคันนั้นนิดนึงคันนั้นก็คือ ใหญ่กว่าหน่อยเนี่ยค่ะสังเกตดูเนี่ยถ้าจอดคู่ๆกันเนี่ยค่ะคันนี้จะเล็กกว่าคันนี้จะใหญ่กว่า
อืมนะครับ นะครับ นี่นะครับ
คันนี้จะพอๆกับคันนี้เลย
อืม
เนี่ยถ้าความใหญ่อะจะพอๆกับคันนี้เลยเพียงแต่ว่าตัวนี้เป็น2
สูสี
ตอน
อ๋อ
ตัวนี้เป็นตอนเดียวค่ะ
ตัวนี้เป็นตอนเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขานิยมแบบนี้เยอะมากนะเจ๊นะ
ใช่ค่ะเนี่ยกระทัดรัดมากเลยตัวนี้ขายดีด้วยเพราะว่าลูกค้าบางคนบอกว่าอยากได้เล็กๆแต่ข้างหลังก็นั่งได้2
เห็น เห็นคน ชอบมากเลยแบบเนี้ย
คนถ้าตัวใหญ่ก็จะแน่นนิดนึงอย่างเงี้ย
ครับผม
ถ้าตัวใหญ่มากก็จะแน่นนิดนึงนะคะแต่ถ้าตัวแบบหุ่นแบบนุชกับพี่พศก็อาจจะพอดีอะไรเงี้ย
นี่นะครับ
<laughs> แต่ถ้านี้หลวมเลยหลวมเลย
เต็มแน่นเลย ครับผมนี่แตกต่าง
ถ้าด้านนี้ก็จะหลวมเลย
ช่วงเบาะนะครับช่วงเบาะนะครับช่วงเบาะจะกว้างนิดนึง
ใช่ค่ะ จะต่างกันนิดนึงค่ะ
อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็คืออาจจะ
แต่ราคาเขาก็ถูกกว่าค่ะ
ก็น่าจะนั่งได้สองคนแหละสำหรับคนตัวไม่ใหญ่มากนะ
ค่ะ ถูกกว่าคันนี้ 4-5 พันเลยค่ะ
โอ้ถูกกว่าเยอะเลยเหรอ
ใช่ค่ะถูกกว่าคันนี้ 4-5 พันเลย
ครับผมอันนี้ก็สอบถาม
เพราะว่าอันนี้ 30,000กลางอันนี้30,000ต้นค่ะ
นะครับ
จ้ะ
นะครับสนใจก็สอบถามเจนุชนะครับ
สอบถามเจนุชได้ค่ะเจนุชคอมโก้รถไฟฟ้าเซียร์รังสิตค่ะ
ครับผม ครับผมเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ ID เลยเจ๊
Line ID at นำหน้าค่ะเป็น Line Official นะคะ
ครับผม ครับ
@ นำหน้า324 EWMLL ค่ะ L 2ตัวค่ะ
ครับผม ครับผมนะครับแล้วก็เบอร์โทรด้วยเจ๊
เบอร์โทร 0816877249 ค่ะ
อืม อืมนะครับอันนี้ก็เป็นเบอร์โทร
เจนุชค่ะ รับเองค่ะ
ส่วนมาก ส่วนมากให้ไลน์นี้ ให้ไลน์นี้บางคน add ไม่เป็น
add ไม่เป็นเขาเรียก Line Official ค่ะ Line Official ข้อดี
เออ เออ มันต้องค้นหายังไงเจ๊การค้นหา
ต
คือ้เข้าไปตรง
องไปที่ ID ค่ะ
อ๋อต้องค้นหาด้วย ID เนาะ
เดี๋ยวนะคะหนูจะบอก ขั้นตอนการ add ไลน์เลยนะคะ
อื
เข้าไปที่หน้าหลักที่เป็นรูปบ้าน
ม
เอาละเอียดเลยนะ
อืม
เอาละเอียด
เออเอาละเอียดเลยบางคนเข้าไม่เป็น
การ add ไลน์ ID นะคะไปที่ไลน์แล้วไปที่หน้าหลักที่เป็นรูปบ้านค่ะ
อ๋อ
ที่เขียนว่าหน้าหลัก
อืม
แล้วไปด้านบนค่ะ ด้านบนที่เป็นรูปคนบวก
อืม
แล้วกดที่รูปคนบวก เสร็จแล้วก็จะมีช่องให้เรากรอกว่าเราจะกรอก ID หรือจะกรอกเบอร์โทร เราต้องติ๊กคำว่า
อ๋อ
ID นะคะ
แล้วก็พิมพ์ลงไปอย่างที่
ID แล้วก็พิมพ์ในช่องนั้นในช่อง
อืม
ที่ ID ติ๊ก ID นะคะ ไม่ได้ติ๊กเบอร์โทรนะคะ
ครับผม
ID พิมพ์ at ค่ะ at ที่เป็น A กลมๆ at 324 EWMLL
อืม ครับผม
แล้วก็กดค้นหาค่ะเจอแน่นอนค่ะ
อืม ก็เจอแน่นอนก็ทักมาได้
เจอแน่นอนค่ะ วิธีการ add ไลน์อย่างละเอียดเลยนะคะ
<laughs> เออ
อันนี้บอกละเอียดมากเลยค่ะ
ใช่บางคนมีปัญหากับการ add ไลน์เพราะว่าส่วนมากจะนิยมเกี่ยวกับบันทึกเบอร์แล้วขึ้นเลยอะไรเงี้ย
ใช่เขาบอกแต่ทีนี้ทำไมนุชทำแบบนั้นไม่ได้ แล้วทำไมเจนุชทำไมต้องทำให้มันยุ่งยาก
อืม
เพราะว่าไลน์ส่วนตัวนุชอะเต็ม
มันเยอะ
ไลน์ส่วนตัวเนี่ยบุคคลธรรมดาเนี่ยอย่างพี่โพสอย่างนุชอย่างเงี้ยไลน์ส่วนตัวอย่างเงี้ยเขาจะให้แค่ไม่เกิน
เออ
5,000 เพื่อนค่ะ
อืม ครับ
ไม่เกิน 5,000 เพื่อน
อืม
พอเริ่มเกิน 5,000 เพื่อน สังเกตพวกบริษัทที่เขา
อืม
องค์กรเขาใหญ่นิดนึงมีเพื่อนมากกว่า
อืม
5,000 คนอย่างเงี้ย พวกบริษัทต่างๆเงี้ยเขาจะต้องมี at นำหน้าเขาเรียกว่า
เขา เขาจะต้องมีไลน์เขาต้ องมีไอ
Line Official ค่ะ
อ๋อนะครับอันนี้ก็
Line Official ตัวนี้คือสามารถเพิ่มเพื่อนได้ไม่จำกัด แล้วก็ฝั่งนุชเนี่ยฝั่งที่เป็น
อืม
LINE ของนุชนะคะ
ครับ
จะ ภาพอะไรเนี้ยจะไม่หมดอายุค่ะ
อ๋อคือสามารถภาพนี้ดูได้นะ
ฝั่งนุชนะคะ ฝั่งลูกค้าอาจจะหมดอายุนะคะสมมุติว่านุช
แต่
ลูกค้าซื้อของร้านนุชไปแล้ว
อืม
แล้วลูกค้าถ่ายรูปรถตัวเองไว้อย่างเงี้ย
อืม
ฝั่งนุชจะไม่หมดอายุนะคะจะเป็นประวัติอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยค่ะ
อืม จะสามารถดูได้ตลอดนะอืม
ใช่ค่ะตราบใดที่ไม่บล็อกเบอร์กันไม่บล็อกเพื่อนหรือตราบใดที่ยังเป็นเพื่อนกันอยู่หรือ
อืม ครับผม
add ไลน์นุชอยู่อะค่ะ
ครับ อืม
มันก็จะยังเป็นภาพอยู่งั้นไม่หมดอายุค่ะ
ครับผม
ข้อดีของ Line Official และเพิ่มเพื่อนได้มากกว่า
อืม
5,000 เบอร์ค่ะ
อืมนะครับ
5,000 ไลน์
<laughs> ครับผมวันนี้
ก็ดีค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณเจนุชนะครับ
ค่ะ
อันนี้หมดแล้วใช่ไหมเจนุช
ถ้าถามว่า
เดิมๆของเรา
คือถามว่าตอนนี้ ก็จะมีโมเดิร์นตัวนี้ขายดีค่ะ
แต่ที่เดิมๆของเรานี่ก็คือเหมือน อยู่ ที่เรารีวิวไป
อ่ะเอางี้วันนี้ยังไม่ได้รีวิวจักรยานเมื่อกี้รีวิวแค่ลิเธียมเนาะ
ใช่
อ่ะเรามารีวิวจักรยานตัวนี้หน่อยแล้วกันนะคะ
จักรยานนะ
คืองานสวยมากค่ะ
นี่งานแบบโอ้เขาเรียกว่าตุมุติมิเลยเนี่ย
งานสวยค่ะงานแบบว่างานแบบเกรดเอค่ะ
เลิฟเลยนะครับ
งานสวยเนาะนี่งานสวยค่ะ
โอ้ย ล้อน่ารักกระปุกกระปิกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ งานตัวนี้จะมี อย่างนี้ค่ะ เนี่ย งานสวยค่ะ เนี่ย
นี่นะครับไฟหน้า
ราคา นี่ค่ะ
สีสันสวย
ใช่ค่ะ ราคา 11,900 รวมส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าลูกค้าเอากลับเองก็สามารถลดได้อีกนะคะ
เนี่ย ครับผมสวยมากเลย
ใช่ค่ะ งานเขาสวยค่ะ งานดีค่ะจะเป็นยี่ห้อนี้ค่ะ
งานสวยงานเนียน
ยี่ห้อนี้ เนี่ยยี่ห้อนี้เลย
ครับผม
ยี่ห้อเบิร์ดเบิร์ดค่ะ
<laughs>
<laughs> ถ้าลูกค้าโทรมาหาหนูได้เอายี่ห้อเบิร์ดเบิร์ดอะงานสวยค่ะ
ยี่ห้อเบิร์ดเบิร์ดนะครับ
งานสวยงานสวยจริง ๆ ค่ะ
เดี๋ยวผมเก็บภาพนิดหนึ่งเจ๊
งานเนียนอะใช้งานเนียนเนาะ
งานเนียนงานสวยเลย
นี่จะเป็นแบรนด์น้องเขาเป็นเขาเรียกอะไร
ครับ
รุ่นน้องเขา
รุ่นน้องนะครับ
พูดง่ายๆว่าแต่ละแบรนด์เขาจะมีพี่มีน้องใช่ไหมคะ
อ๋อ
อันนี้น้องนะคะมาดูพี่ค่ะ
ครับผม
มาดูพี่
อันนี้เป็นรุ่นน้องนะ เดี๋ยวไปดูรุ่นพี่ของเขานะ
อันนี้พี่เขาค่ะ พี่เขาเนี่ย พี่พศดูเลยว่าสวยไหมเนาะเนี่ยพี่เขา
อันนี้ก็ อันนี้พี่นะครับของ
งานก็คือจะบึกบึนอ่ะ พี่เขาก็ต้องใหญ่
บึกบึนอันนี้น่าจะ นะ
พี่เขาก็ต้องใหญ่กว่าน้องค่ะ
<laughs> อันนี้น่าจะเข้มข้นนะเข้ม
ค่ะค่ะใช่ดูล้อมุงล้อแม็กดูดิสเนาะเนี่ยค่ะเบิร์ดเบิร์ดค่ะนี่เบิร์ดเบิร์ดค่ะเบิร์ดเบิร์ด เราก็จะเดินไปเดินมานิดนึงนะคะ หลบลูกค้าเดินค่ะ
นี่นะครับ อันนี้ก็คือรุ่นพี่นะเดี๋ยวผมเก็บภาพนิดหนึ่งเถอะ
เนี่ยค่ะ สวยค่ะนี่ ถ้าลูกค้าโทรมาบอกเอางานเนียนๆงานเนียบๆแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
อืม
ถ้าลูกค้าแบบว่าบอกนุชมาปุ๊บว่าอยากได้สเปคประมาณไหน2
อืม
ล้อ3 ล้อ หรือว่าหลังคาไม่มีหลังคา
อืม
หรือมอเตอร์ไซค์หรือแบตลิเธียม คือบอกสเปคนุชมาคร่าวๆนิดนึง
บอกสเปคมาเราจะส่งรูปภาพให้ดูเลยใช่ไหม่
ใช ต้องบอกคร่าวๆนิดนึงว่าต้องการประมาณไหน
อืม ครับผม
เพราะว่าสินค้าค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับ เยอะมากเลยรักของเจนุช
ค่อนข้างเยอะ ต้อง scope ให้นิดนึงค่ะว่า2 ล้อ3 ล้อหรือมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับนะครับ มีทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งสามล้อนะครับสามล้อใหญ่สามล้อเล็กแล้วก็
ใช่ค่ะ
จักรยานไฟฟ้าที่เป็นรูปลักษณ์สวยงาม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แข็งแรงนะครับร้านเจนุชก็จัดเต็มนะ
ค่ะ อยากจัดเต็ม
จัดเต็มทุ
มาทีไรก็จัดเต็ม
กรายการนะครับ โอเคครับวันนี้
<laughs> ลูกค้าชอบแบบบอกคิดถึงทำไมพี่พจน์ไม่มารีวิว
<laughs> วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับเป็นนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ